เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน คุณเห็นอะไร สำหรับบางคนมันคือดวงดาวที่ส่องสว่าง แต่สำหรับชาวกรีกโบราณ มันคือสมรภูมิแห่งความทรงจำ รู้หรือไม่ว่าสัญลักษณ์ 12 ราศีที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันแลกมาด้วยการเสียสละของวีรบุรุษ ความรักที่ผิดหวัง และความแค้นของเหล่าทวยเทพ จากแกะขนทองคำที่เหาะข้ามมหาสมุทรสู่แมงป่องยักษ์ผู้สังหารนายพรานที่เก่งที่สุดในโลก เรื่องราวเหล่านี้ถูกจารึกไว้บนฟากฟ้าเพื่อเตือนใจมนุษย์มาช้านาน วันนี้ Krit Shine Station จะพาคุณย้อนอดีตไปเปิดตำนาน 12 ราศีฉบับเทพปกรณัมกรีก ที่จะเปลี่ยนมุมมองการดูดวงของคุณไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมแล้วขึ้นเขาโอลิมปัสไปพร้อมกันเลยครับ
ราศีเมษ แอรีส แกะทองคำ สัญลักษณ์ แกะตัวผู้ The Ram ความหมายและนิสัย เป็นลัคนาแห่งการเริ่มต้น ความเป็นผู้นำ และพลังงานที่พุ่งพล่าน ชาวเมษมักเป็นคนกล้าหาญ ตรงไปตรงมา และใจร้อน ชอบเอาชนะอุปสรรค ตำนาน มาจากแกะขนทองคำ Golden Fleece ในตำนานเจสันและขนแกะทองคำ เดิมทีแกะตัวนี้เป็นบุตรของเทพโพไซดอน ถูกส่งมาเพื่อช่วยชีวิตฟริกซัสและเฮนเล่ ลูกของกษัตริย์ที่ถูกแม่เลี้ยงปองร้าย แกะตัวนี้พาเหาะหนีไปได้สำเร็จ ภายหลังขนแกะทองคำกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่เหล่าวีรบุรุษต้องออกตามหา สะท้อนถึงการต่อสู้และการผจญภัย
ราศีพฤษภ ทอรัส วัวขาว สัญลักษณ์ วัว ความหมายและนิสัย ตัวแทนของความมั่นคง ความอดทน และความรื่นรมในชีวิต ชาวพฤษภรักความสบาย ศิลปะ และมีความดื้อรั้นแต่จริงใจ เหมือนวัวที่แข็งแรงและหนักแน่น ตำนานเกี่ยวข้องกับเทพซุส หรือซีอุส ที่แปลงร่างเป็นวัวสีขาวรูปร่างงดงาม เพื่อลักพาตัวเจ้าหญิงยูโรปา ด้วยความที่วัวดูเชื่องและสวยงาม เจ้าหญิงจึงเผลอขึ้นไปขี่หลัง ซุสจึงพาวิ่งข้ามทะเลไปยังเกาะครีต ภาพจำนี้สื่อถึงความรัก ความหลงใหล และความงามทางกายภาพ ราศีเมถุน หรือเจมินาย ฝาแฝด สัญลักษณ์ คนคู่ The Twins ความหมายและนิสัย ตัวแทนของการสื่อสาร ความฉลาด และความเปลี่ยนแปลง ชาวเมถุนมีสองบุคลิก ปรับตัวเก่ง ช่างพูดและขี้เบื่อเร็วเหมือนปรอท ตำนานคือ เรื่องราวของคาสเตอร์และพอลลักซ์ ฝาแฝดพี่น้องที่รักกันมาก คนหนึ่งเป็นมนุษย์ ตายได้ อีกคนเป็นลูกเทพ อมตะ เมื่อคาสเตอร์ตายในสงคราม พอลลักซ์เสียใจมาก จึงขอแบ่งความเป็นอมตะให้น้องชาย เทพซูสซาบซึ้งในความรัก จึงส่งทั้งคู่ขึ้นไปเป็นดวงดาวที่อยู่คู่กันตลอดไป ราศีกรกฎ Cancer ปูยักษ์ สัญลักษณ์ ปู The Crab ความหมายและนิสัย สื่อถึงความรักครอบครัว การปกป้อง และอารมณ์ที่อ่อนไหว ชาวกรกฎมีเปลือกแข็งหุ้มเนื้อนุ่ม ดูเข้มแข็งแต่ข้างในเปราะบาง ขี้ใจน้อย แต่ดูแลคนอื่นดีมาก ตำนาน เกี่ยวกับวีรบุรุษเฮอร์คิวลีส ขณะที่เขากำลังต่อสู้กับงูไฮดรา เทพฮีรา ผู้เกลียดเฮอร์คิวลีส ได้ส่งปูยักษ์มาหนีบขาเฮอร์คิวลีสเพื่อก่อกวน แม้ปูจะถูกเหยียบตายในที่สุด แต่ความกล้าหาญและความจงรักภักดีต่อฮีราทำให้มันได้รับเกียรติขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า ราศีสิงห์ ลีโอ ราชสีห์สัญลักษณ์ สิงโต ความหมายและนิสัย ความเป็นราชา ความสง่างาม และความเชื่อมั่นในตนเอง ชาวสิงห์ชอบเป็นจุดสนใจ ใจกว้าง รักศักดิ์ศรี และมีความเป็นผู้นำสูง ตำนานคือ สิงโตเนเมียน สัตว์ประหลาดที่มีหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า เป็นภารกิจแรกใน 12 ภารกิจของเฮอร์คิวลีส เฮอร์คิวลีสต้องใช้มือเปล่ารัดคอมันจนตาย และถลกหนังหัวมาทำเป็นเครื่องสวมศีรษะ สิงโตตัวนี้จึงเป็นตัวแทนของพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ราศีกัน Virgo หญิงสาวพรหมจรรย์ สัญลักษณ์ หญิงสาว The Virgin หรือ Maiden ความหมายและนิสัย ความบริสุทธิ์ ความละเอียดรอบคอบ และการรับใช้ ชาวกันเป็นคนเจ้าระเบียบ ช่างวิเคราะห์ และมักมองหาความสมบูรณ์แบบ ตำนาน สื่อถึงแอสเตรีย เทพธิดาแห่งความยุติธรรม นางเป็นเทพองค์สุดท้ายที่อาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ในช่วงยุคทอง แต่เมื่อมนุษย์เริ่มทำบาปและก่อสงคราม นางทนความโหดร้ายไม่ได้ จึงหนีขึ้นไปบนสวรรค์ กลายเป็นกลุ่มดาวหญิงสาว โดยมีตราชั่งความยุติธรรมติดตัวไปด้วย ซึ่งกลายเป็นราศีถัดไป ราศีตุล Libra คันชั่ง สัญลักษณ์ คันชั่ง The Scales ความหมายและนิสัย ความยุติธรรม ความสมดุล และความสัมพันธ์ ชาวตุลรักความสงบ เกลียดการขัดแย้ง มีเสน่ห์ และตัดสินใจช้าเพราะมัวแต่ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย ตำนาน เป็นราศีเดียวที่เป็นวัตถุสิ่งของ นั่นคือ ตราชั่งของเทพธิดาแอสเตรีย จากราศีกันที่ใช้ชั่งวัดความดีและความชั่วของวิญญาณมนุษย์ สื่อถึงกฎแห่งกรรมและความเที่ยงธรรม ราศีพิจิก Scorpio แมงป่อง สัญลักษณ์ แมงป่อง The Scorpion ความหมายและนิสัย ความลึกลับ ความรุนแรง และการเกิดใหม่ ชาวพิจิกมีอารมณ์รุนแรง รักแรง เกลียดแรง เก็บความลับเก่ง และมีสัญชาตญาณแม่นยำ ตำนานคือ เกิดจากแมงป่องยักษ์ ที่เทพีไกอา หรือพระแม่ธรณี ส่งไปจัดการกับนายพรานโอไรออนผู้โอ้อวด จะล่าสัตว์ทุกตัวบนโลก แมงป่องต่อยโอไรออนจนตาย ทั้งคู่ถูกส่งขึ้นไปบนฟ้า และกลายเป็นศัตรูกันตลอดกาล เมื่อดาวแมงป่องขึ้นทางตะวันออก ดาวนายพรานจะตกทางตะวันตก หนีกันตลอดไป
ราศีธนู Sagittarius สัญลักษณ์ คนยิงธนู The Archer เซนทอร์ ความหมายและนิสัย ปัญญา การเดินทางและปรัชญา ชาวธนูรักอิสระ มองโลกในแง่ดี ชอบเรียนรู้ และไม่ชอบการผูกมัด ตำนาน คือ ไครอน เซนทอร์ผู้ปราดเปรื่อง และเป็นอาจารย์ของเหล่าฮีโร่ เช่น อะคิลิส เฮอร์คิลิส เขาเป็นเซนทอร์ที่ใจดี และมีความรู้ทางการแพทย์ วันหนึ่ง เขาถูกลูกธนูอาบยาพิษของเฮอร์คิลิสโดยอุบัติเหตุ ด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่ไม่สามารถตายได้ เพราะเป็นอมตะ เขาจึงขอมอบความเป็นอมตะให้โพรเมธีอุส และยอมตายเพื่อให้ตนเองพ้นทุกข์ ซุสจึงให้เขาขึ้นไปเป็นดวงดาวแห่งปัญญา ราศีมังกร Capricorn แพะทะเล สัญลักษณ์ แพะทะเล The Seagull ครึ่งบนเป็นแพะ ครึ่งล่างเป็นปลา ความหมายและนิสัย ความทะเยอทะยาน ความรับผิดชอบ และความสำเร็จ ชาวมังกรมีความอดทนสูง สู้งานหนักเพื่อไต่เต้าไปสู่จุดสูงสุด เหมือนแพะปีนภูเขา ตำนาน เกี่ยวกับเทพ แพน หรือแพน เทพแห่งธรรมชาติ รูปร่างคล้ายแพะ วันหนึ่ง ขณะงานเลี้ยงสังสรรค์ ยักษ์ไทฟอน บุกเข้ามาทำร้าย เทพแพน ตกใจ กระโดดหนีลงแม่น้ำไนล์และพยายามแปลงร่างเป็นปลา แต่ด้วยความรีบร้อน ท่อนล่างกลายเป็นปลา แต่ท่อนบนยังเป็นแพะ ซุสเห็นว่ารูปร่างตลกและแปลกดี จึงนำไปประดับบนฟ้า ราศีกุม Aquarius คนแบกหม้อน้ำ สัญลักษณ์คือผู้ถือคนโทน้ำ The Water Bearer ความหมายและนิสัย ความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นมนุษยธรรม และความแปลกใหม่ ชาวกุมชอบคิดนอกกรอบ รักเพื่อนฝูง และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ตำนานคือ แกนิมีด เจ้าชายรูปงามแห่งทรอย ความงามของเขาเตะตาเทพซุส ซุสจึงแปลงร่างเป็นอินทรีโฉบพาเขาขึ้นไปบนเขาโอลิมปัส เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้รินน้ำอมฤตให้เหล่าเทพเจ้า ซึ่งสายน้ำที่รินออกมา เปรียบเสมือนปัญญาและความรู้ที่ไหลรินสู่มวลมนุษย์
ราศีมีน ปลาคู่ สัญลักษณ์ ปลาสองตัวว่ายทวนน้ำกัน The Fishes ความหมายและนิสัย จินตนาการ ความเห็นอกเห็นใจ และจิตวิญญาณ ชาวมีนเป็นคนช่างฝัน อ่อนไหว เข้าใจความรู้สึกผู้อื่น และมักมีโลกส่วนตัว ตำนาน สืบเนื่องจากตอนที่ยักษ์ไทฟอนบุกงานเลี้ยง เหตุการณ์เดียวกับราศีมังกร เทพีความงาม อโฟรไดตี และลูกชาย อีรอส หรือกามเทพ กระโดดหนีลงน้ำแม่น้ำยูเฟรติส และแปลงร่างเป็นปลาเพื่อหนีภัย โดยทั้งสองผูกหางติดกันไว้ด้วยริบบิ้น เพื่อไม่ให้พลัดหลงกัน สื่อถึงความรักที่ผูกพันแน่นแฟ้น และทั้งหมดนี้คือตำนานเบื้องหลังกลุ่มดาวทั้ง 12 ราศี เป็นอย่างไรบ้างครับ เรื่องราวของราศีคุณดุเดือดและน่าประทับใจอย่างที่คิดไหม บางครั้งดวงดาวก็ไม่ได้กำหนดแค่โชคชะตา แต่มันกำลังเล่าบทเรียนบางอย่างให้เราฟัง ราศีเมษสอนให้กล้าหาญ ราศีตุลสอนให้เที่ยงธรรม และราศีมีนสอนให้เรารู้จักความรักที่เสียสละ ถ้าคุณชื่นชอบตำนานกรีกสนุกสนุกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับว่า คุณชอบตำนานของราศีไหนที่สุด หรืออยากให้ผมเล่าตำนานเทพองค์ไหนอีก พิมพ์บอกได้เลย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆ จากดวงดาวก่อนใครสำหรับวันนี้ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ